ผมทนายอนันต์ชัย ชัยเดชนะครับ หรือที่คนไทยก็เรียกทนายกระดูกเหล็กนะฮะ แล้วก็คนประเทศลาวก็อบอุ่นครับ ก็มาที่เมืองนี้ก็รู้จักเยอะนะฮะ รู้จัก ก็วันนี้มาหลวงพระบางครั้งแรก รู้สึกประทับใจ ดูรู้สึกว่าบ้านเรือนต่างๆ เนี่ยเป็นเหมือนโบราณสถานนะครับ ก็สมเป็นมรดกโลก แล้วตื่นเช้ามาวันนี้อากาศดีมากนะฮะ แล้วก็เห็นพระเดินบิณฑบาต เราก็มาใส่บาตรข้าวเหนียวกัน อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยนะฮะ แล้วก็พี่น้องชาวลาวให้มาเที่ยวหลวงพระบาง แล้วก็มาใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะครับ เป็นสิริมงคลกับชีวิต กลับไปผมคิดว่าชีวิตทนายอนันต์ชัย ชัยเดช หรือทนายกระดูกเหล็กเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรือง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันในยามเที่ยงๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมจิตก็มาเกี่ยวข้าวตามเคยพี่น้อง ข้าวก็สุกเต็มผืนไฮ่แล้วพี่น้อง เพราะว่าอยู่เขตบ้านบ่าวสมจิตนี่เกี่ยวข้าว เกี่ยวมัดเป็นกำพี่น้อง แล้วก็เอาใส่รถไถหรือรถอีแตนไปกองไว้อยู่บ่อนเฮาจัดสรร อันบ่อนเฮาเฮ็ดกองข้าวไว้หั่นละ พอหลังจากที่เกี่ยวเสร็จแล้วขนกองไว้เรียบร้อย จึงหารถมาปั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็สิมาพูดถึงนักท่องเที่ยวไทยที่เพิ่นมาเที่ยวลาว ถือว่าเป็นที่น่าสนใจ และก็ชื่นชมกับเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่ง ถือว่าเป็นคนโด่งดังอยู่ในประเทศไทยหั้นแหละพี่น้อง เท่าที่สมจิตเคยติดตามข่าวๆ จากที่สมจิตเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทย ก็ได้ดูผลงานของเพิ่น แล้วก็สมจิตกลับมาลาวก็ยังได้ดูผลงานของเพิ่นในการปฏิบัติเวียกงาน เพิ่นผู้นี้ก็คือทนายอนันต์ ชัยเดชพี่น้อง หรือว่าคนไทยเขาเรียกหรือว่าเอิ้นว่าทนายกระดูกเหล็ก หลายคนก็คือสิฮู้แล้วก็ทราบเนาะพี่น้องว่าเพิ่นนี่เป็นคนโด่งดังพอสมควรในวงแวดทางการเมืองเนาะพี่น้อง สมจิตก็ได้ติดตามอยู่ เพิ่นได้มีโอกาสมาเที่ยวทางฝั่งลาว เพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับความประทับใจของแหล่งท่องเที่ยวทางฝั่งลาว โดยท่านอนันต์ ชัยเดชเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้พูดว่ามาประเทศลาวถือว่ามีความอบอุ่นหลาย โอ้โห ได้ยินคำนี้ก็ถือว่าสุขใจเนาะ สำหรับเจ้าภาพ หรือว่าในฐานะที่บ่าวสมจิตเป็นคนลาว แล้วก็มีต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว และแถมคนดังซะด้วยพี่น้อง เข้ามาท่องเที่ยว และยองยอชมเชยแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เนาะ และเพิ่นก็ยังได้เว้าอีกว่า มีคนที่รู้จักเยอะว่า แน่นอนพี่น้อง คนลาวนี่ก็น่าจะรู้จักทนายอนันต์ ชัยเดชนี้เยอะหรือว่าหลายเนาะพี่น้อง ในนามหรือว่าฉายาทนายกระดูกเหล็ก ถือว่าทางฝั่งลาวเพิ่นก็ติดตามผลงานของเพิ่นก็ถือว่าหลายคนก็ฮู้จักพี่น้อง เพิ่นได้ไปเที่ยวหลวงพระบางครั้งแรก เพิ่นว่าหา บ้านเฮือนเป็นโบราณสถาน สมกับเป็นเมืองมรดกโลก แน่นอนเนาะพี่น้อง เมืองหลวงพระบางเป็นเมืองที่เก่าแก่ ว่าเป็นเมืองมรดกโลก พี่น้องชาวไทยหลายๆ คนก็อาจจะเคยได้มาเที่ยว FC ของบ่าวสมจิตได้มีไผแน่เนาะได้เคยมาเที่ยวหลวงพระบางเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าถ้ามีโอกาสก็สละเวลามาเที่ยวมาเยือนหลวงพระบางแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านทนายชัย ไชยเดชนี่ เพิ่นก็น่าจะมาท่องเที่ยวแล้วก็พักแฮมค้างคืนอยู่แหล่งท่องเที่ยวหลวงพระบาง หรือว่าวัดหลวงพระบาง ตื่นตอนเช้ามาเพิ่นก็พากันมาใส่บาตร สิ่งที่สำคัญก็คือใส่บาตรข้าวเหนียว สมจิตก็อยากถามพี่น้องชาวไทยว่า อยู่แถวภาคอีสานนี่ บ่เกี่ยวกับอันภาคอื่นเนาะพี่น้อง ก็สมจิตก็ฮู้แล้ว สำหรับเขตภาคกลางของไทยนี่ เพิ่นจะใส่เป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวย แต่สำหรับเขตภาคอีสานนี่ มีบ่อันขงเขตใดหรือจังหวัดใดที่เพิ่นใส่บาตรเป็นข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวสมจิตเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทย ขนาดเขตภาคกลางของไทยคือแถวสระบุรีลงไปนี่ เพิ่นก็ยังขายข้าวเหนียวก็ขาย ข้าวเช้า ข้าวเจ้าก็ขาย สลับสับเปลี่ยนกันได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวไทยเขตภาคกลางก็หลายคนก็กินข้าวเหนียวก็หลาย หรือว่าเป็นบางครอบครัวเป็นบางกลุ่ม เพราะว่าเขตที่บ่าวสมจิตไปทำงานเป็นเขตอันพี่น้องลาวพวนเนาะ เชื้อสายลาวในสมัยอันแต่ดึกดำบรรพ์พุ้นแหละ หลายร้อยปีพุ้นแหละ ที่เพิ่นเคยอพยพจากอันเขตภาคเหนือของลาวไปอาศัยอยู่อันทางภาคกลางของไทย แล้วก็อันแจกยายกันไปอันในแต่ละจังหวัดเนาะพี่น้อง ถามเพิ่นกกเขาก็มาจากอันลาวพวน ส่วนหลายนี่อาหารโปรดเนาะพี่น้อง เหมาะกับข้าวเหนียวก็คือหมูปิ้ง ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง หมูปิ้งก็ถือว่า โอ้โห ถือว่าขายดีอีหลี แล้วก็พี่น้องชาวไทยเพิ่นนิยมกินอีหลี สำหรับอยู่ฝั่งลาวก็บ่ค่อยเห็นพบปานใด เขตบ้านบ่าวสมจิต สำหรับหมูปิ้ง อยู่ฝั่งไทย โอ้ สุดยอด กินกับข้าวเหนียวสองไม้สามไม้ก็ถือว่าเรียบร้อยเลยคาบเช้าหั้นนะ นั่นละสมจิตว่า อยู่ฝั่งไทยก็มีบ่เพิ่นใส่บาตรข้าวเหนียวนะ แล้วก็เพิ่นก็ยังโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวให้กับอันพี่น้องชาวลาว หรือว่าให้คนลาวว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาใส่บาตรข้าวเหนียวนำกัน เพิ่นก็ยังได้เว้าอีกว่า การไปท่องเที่ยวหลวงพระบาง ถือว่ามีความเกียมพร้อมตอนเช้า ตื่นแต่ตี 3 พุ้น เพื่อเกียมพร้อมใส่บาตรในตอนเช้า อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นเนาะ สำหรับหลวงพระบางในช่วงนี้ เขตภาคเหนือของลาวนี่ อากาศค่อนข้างจะหนาวแล้ว เขตหลวงพระบางขึ้นไปทางภาคเหนือของลาวปัจจุบันนี่ นอกจากนั้นก็เป็นความโชคดีของเพิ่นเนาะ ที่บังเอิญเพิ่นได้อยู่ต่อหน้าปางเปิดโลก ถือว่าในวัดนะก็มีปางเปิดโลกพี่น้อง แต่สำหรับวัดหลวงพระบาง บ่าวสมจิตก็เป็นคนลาวซื่อๆ เด้พี่น้อง แต่ยังบ่ทันเคยไปท่องเที่ยวจักเทื่อ ได้เห็นได้ฮู้นำผู้ที่เคยไปเที่ยว เก็บภาพบรรยากาศ หรือว่าเล่าประสบการณ์มาฝากมาต้อน มาให้คนลาวหลายๆ คนที่บ่มีโอกาสได้ไป หรือว่ายังบ่มีโอกาสได้ไปหั้น ได้ ได้รับรู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวหลวงพระบาง หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮากะเป็นแบบนี้แบบนี้ เพิ่นก็ยังได้เห็นอันปางเปิดโลก มีโลกสวรรค์เพิ่นว่า มีโลกมนุษย์ แล้วก็มีโลกนรกนะ หลังจากที่เพิ่นใส่บาตรแล้ว เพิ่นก็ไปตรวจน้ำ ตรวจน้ำก็สมจิตนี่คิดว่าตรวจน้ำนี่ก็คือการหยาดน้ำ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็น่าจะเอิ้นว่าตรวจน้ำ อยู่ฝั่งลาวเอิ้นหยาดน้ำ หยาดน้ำถือว่าเป็นฮีตคองประเพณีศาสนาพุทธอยู่แล้วเนาะพี่น้อง บ่แน่ใจว่าทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้หยาดน้ำหรือว่าตรวจน้ำคือกันบ่ ตรวจน้ำเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร หรือว่าญาติอันผู้ที่เฮาล่วงลับไปแล้วนั้น ว่าถ้าหากสิ่งใดบ่ดีกับตัวเราเนาะ กะอันอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้ชีวิตเฮาเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้น
ผมทนายอนันต์ชัย ชัยเดชนะครับ หรือที่คนไทยก็เรียกทนายกระดูกเหล็กนะฮะ แล้วก็คนประเทศลาวก็อบอุ่นครับ ก็มาที่เมืองนี้ก็รู้จักเยอะนะฮะ รู้จัก ก็วันนี้มาหลวงพระบางครั้งแรก รู้สึกประทับใจ ดูรู้สึกว่าบ้านเรือนต่างๆ เนี่ยเป็นเหมือนโบราณสถานนะครับ ก็สมเป็นมรดกโลก แล้วตื่นเช้ามาวันนี้อากาศดีมากนะฮะ แล้วก็เห็นพระเดินบิณฑบาต เราก็มาใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะครับ มีความรู้สึกที่เป็นขนบธรรมเนียมที่ค่อนข้างจะดีมากนะฮะ แล้วก็ในความรู้สึกชาวพุทธเนี่ย ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มาเยี่ยมชม หรือมาชมธรรมชาติของหลวงพระบางเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะให้มาใส่บาตรข้าวเหนียวนะฮะ ซึ่งตลอดเส้นทางเนี่ยมีพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก วันนี้ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งเนี่ยที่ได้มาร่วมใส่บาตร และตื่นตั้งแต่ตี 3 ตื่นเต้น เพราะว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ส่วนใหญ่เราจะใส่บาตรเป็นข้าวเจ้านะฮะ แต่พอมาที่เนี่ยเรามาใส่บาตรข้าวเหนียว เรามีความรู้สึกแล้ว เมื่อใส่บาตรแล้วเราก็บังเอิญโชคดีว่าอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปปางเปิดโลก เปิดโลกนะ เปิดสามโลก คือโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็โลกนรกนะครับ เปิดสามโลกเลย ทำให้เรามีความรู้สึกดี แล้วเวลาเราใส่บาตรเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องไปกรวดน้ำด้วยนะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมถึงเทพยดาทั้งหลาย แล้วหากเรามีสิ่งใดที่ไม่ดี ชีวิตจะได้รุ่งเรืองขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับ อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน ทั้งประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยนะฮะ แล้วก็พี่น้องชาวลาวให้มาเที่ยวหลวงพระบาง แล้วก็มาใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะครับ เป็นสิริมงคลกับชีวิต กลับไปผมคิดว่าชีวิตทนายอนันต์ชัย ไชยเดช หรือทนายกระดูกเหล็กเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ขอบคุณครับ
จากที่เรื่องดีๆ ก็มาเบิ่งอันเรื่องอัน คันสิเว้าก็เรื่องดราม่า อันเป็นสองแง่สองมุม ที่อันมีคนเอาคลิปหรือว่าดูดคลิปของท่านอ้ายเหลือเฟือ หรือว่าพี่เหลือเฟือ นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเที่ยวลาว ก็เฮ็ดให้เป็นประเด็นเนาะพี่น้อง เพราะแม่นคนที่ดูดเอาคลิปเพิ่นหั้น เอาไปเว้าในให้เสียหาย ก็เฮ็ดให้เพิ่นออกมาปกป้องสิทธิของเพิ่น ในกาลครั้งหนึ่งที่เพิ่นมาเที่ยวลาว โดยเฉพาะแม่นเพิ่นไปเที่ยวอยู่แขวงเวียงจันทน์ หรือว่านครหลวงเวียงจันทน์ อันไปเที่ยวอยู่ประตูไซ อยู่เวียงจันทน์เนาะพี่น้อง เพราะว่าหลังๆ มานี้ก็มีอันพี่น้องชาวลาว แล้วก็พี่น้องชาวไทยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ก็คือว่าประตูไซเพิ่นกำลังปรับปรุง แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นกว่าเก่า นักท่องเที่ยวชาวไทยหลายๆ คนเพิ่นก็อยากจะมาเที่ยว ก็อยากซอก อยากเห็น อยากฮู้สิ่งใดที่มันบ่เข้าใจเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ถามเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละ สิ่งใดที่บ่เข้าใจก็ถือว่าถาม ก็คือป้ายไชน่า เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ เพิ่นก็สงสัย เพิ่นก็ถาม ถือว่าในนามที่นักท่องเที่ยวบ่ฮู้ก็ต้องถามเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ยังเว้าอีกว่ามีน้ำพุเนาะพี่น้อง แล้วก็ถือว่าเพิ่นก็ว่าอยากจะขึ้นไปเบิ่งข้างบน แต่ว่าถือว่ายังหาผู้ประมูลบ่ได้ เพิ่นก็เว้าแบบนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดให้บางคนจับประเด็น ตีความหมายไปแบบอันเสียๆ หายๆ ก็เฮ็ดให้เพิ่นออกมาแก้บัญหาตัวนั้นว่าสิ่งที่เพิ่นเว้าหามันเป็นการดูถูกบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอ้ายเหลือเฟือนี่ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งเนาะที่เพิ่นเคยแสดงละครหลายๆ เรื่อง โดยเฉพาะแม่นแสดงละครอันเกี่ยวกับอันการดำรงชีวิตของคนอีสาน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนอีสาน มีญาติพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนลาว เพิ่นว่า นั่นแหละสิ่งที่มันเรื่องน้อยๆ ก็ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง ก็ถือว่าเฮ็ดให้มันเป็นกระแสไป เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวไทยหลายคนอยากมาเที่ยวลาวก็คิดพิจารณาก่อน นั่นก็ให้ FC หลายๆ คนสรุปเอาว่าเหตุการณ์นี้มันเข้าข่ายการดูถูกบ่เนาะพี่น้อง ถือว่าบ่าวสมจิตก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคลิป หลังจากเบิ่งคลิปจบ ก็ถือว่าสมจิตสิจบคลิปไปพร้อมๆ กันเลยนะพี่น้อง ก็สุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดี สวัสดี
ผมมาเที่ยวที่เวียงจันทน์ แล้วก็มาที่ประตูไซ เขาเรียกประตูไซเนาะ แล้วก็มาเห็นป้ายเนี้ย สงสัยป้ายอะไรไม่รู้นะ ไชน่า แล้วก็ข้างบนตอนนี้ก็คือเขาไม่ให้ขึ้นแล้ว เมื่อก่อนขึ้นได้ เห็นไหม น้ำพุเห็นไหม ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะ ข้างบนนู่น ข้างบนประตูไซน่ะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ย ให้อยู่เฉพาะข้างล่างนักท่องเที่ยว เมื่อกี้ถามคนที่ถ่ายรูปแถวนี้ เขาบอกว่าหาคนมาประมูลอยู่ ประมูลเก็บบัตรสำหรับคนที่ขึ้นไปตรงนู้น ตอนนี้เป็นระบำน้ำพุกำลังโชว์อยู่ คือเรามาที่ประตูไซเราก็จะเห็นเนี่ย ประมาณเนี้ย ระบำน้ำพุ แล้วก็ไปกลับบ้าน นั่นแหละครับ จั่งที่พี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละ ผมก็เว้าไปตามที่ผมสงสัยอีหลีเนาะ ว่าป้ายนั่นคือป้ายหยัง ก็ข้อยก็บ่ฮู้เนาะ แล้วก็ประตูไซมื้อที่ข้อยไป เขาเจ้าก็บ่ให้ขึ้นอีหลี แล้วก็เรื่องในคลิปที่ทั้งหมดทั้งปวงมันบ่มีอีหยังดอก แต่มันก็มีที่พวกที่ดูดคลิปข้อยไป ดูดคลิปไปแล้วก็ไปลงไปทั่ว ว่าข้อยเป็นคนไทยมาเที่ยวลาวแล้วเว้าเหยียด มันเหยียดหม่องใด ข้อยสิเว้าตรงๆ เด้อ ข้อยเนี่ยก็เป็นมีเชื้อชาติ พี่น้องเชื้อชาติลาวคือกัน ข้อยฮักคนลาว คนลาวก็ส่ำพี่ส่ำน้องข้อย บ้านข้อยอยู่ฮิมโขง ข้อยข้ามไปนั่นก็เป็นบ้านพี่น้องข้อยหมดแล้ว บัดนี้ซุมดูดเพจข้อยไปอะ ก็ไปลงไปทั่ว เว้าไปทั่ว